นะครับแล้วก็เราก็เป็นสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ท่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จินตนาจันทร์บำรุงท่านอธิบดีกรมกิจการสตรี และสถาบันครอบครัว ท่าน ผู้จัดการแผนกสนับสนุนและพัฒนาชุมชนห้างสรรพสินค้า ช่วงนี้กำลังมีพิธี มอบเครื่องราชให้กับคณะ และก็อุปกรณ์ ในการประกอบอาชีพให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษมุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนทุก ท่านในการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้อง ป้องกันปัญหาสังคมด้านอื่นนะครับ ขออนุญาตได้ จังหวัดศรีสะเกษนะครับให้ นอกจากหอมแดง กระเทียม ให้สามารถปลูก หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะที่อำเภอราศีสไลยนะครับหัวนี้ก็ถือว่า
เลี้ยงเดี่ยว เราจะทำเป็นแม่เลี้ยงคอก
จันทร์บำรุง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านก็เดินทางกลับไปแล้วนะคะดิฉันนางสาวจารุวรินทนาชนะสิทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยข้าราชการขออนุญาต ครอบครัวได้อย่างมีความสุขโดยเปิดหลักสูตรการฝึกอบรมอาชีพรุ่นที่หกสิบสาม ดังนี้สิ้นหกร้อยยี่สิบหกคนในวันนี้มีผู้มีความประสงค์เข้ารับ งานหรือว่างานซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องการให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดย ตามนโยบายของท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่า
สุนันทาปรารถนา ภูมินทร์คงทอง นิตยาศรีสมพร สราวุธศรีบุญเรือง ธนาโทวิ่ง บุตรดีสุขเกิด ภาภาศรีจันรัก วันทาสะอิ่งทอง สุดารัตน์บุญทูล นวรัตน์ปิติภัทรพานิช
รับศีล อุทัยวรรณศรีรัตน์ มณีรัตน์เข็มทอง สุทธดาผมหอม รัชดาสุวพัฒน์ โคกรวด
วดีนะคะ พงจอมนะคะแล้วก็ท่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีท่านวิสิทธิ์ผลวิดกนะคะวันนี้ท่านเดินทางมาให้กำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านจารุวรินทร์นะคะธนาชนะสิทธิ์นะคะแล้วก็ท่าน อดีตท่านพมจนะคะท่านทวีศักดิ์สิงห์ดงนะคะแล้วก็ท่านผู้แทนจากทางโลตัสนะคะท่านเปรมทรัพย์บุญเลิศมานะคะเป็นผู้แทนจากโลตัสนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าทีมวันโทของจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วมีจังหวัดอำนาจเจริญมาด้วยนะคะ ความสำคัญที่ความเริ่มต้นที่สำคัญนะคะที่ท่านจะสำเร็จการศึกษานะคะ เหล่านี้นะคะที่ท่านอยู่ในตลอดระยะ ผู้ที่มีความรู้นะคะความความสามารถทักษะในอาชีพนะคะซึ่งนอกจากทักษะอาชีพแล้วเนี่ยนะคะเรากับท่านก็จะต้องมีทักษะในเรื่องของการดำรงชีวิตด้วยนะคะ ตลอดนะคะเหมือนจะท่านจบจากการฝึกอาชีพไปแล้วเนี่ยนะคะ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ เราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะเพราะนั้นเนี่ยคนเราก็อาจจะมีหลากหลายอาชีพนะคะไม่ใช่อาชีพเดียวเพราะเรื่องการ ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเรื่องอาชีพนะคะคือในเรื่องอาชีพเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเราส่งเสริมอาชีพทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ยนะคะแล้วก็ท่านก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆส่วนนะคะที่เป็นกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยนะคะตอนนี้ทาง ตึกฟิวนะคะก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้มีอาชีพนะคะทางโลตัสก็
ใส่ของที่มันหนักๆก็ยังไหว ทนทาน อันไม่คาดฝัน ก็นำมาเปลี่ยนใบใหม่ฟรี
พร้อมกันนะครับ ครับพร้อมกันครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ ลำต่อไปเรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
ที่นี่นะคะก็จะมีมุมต่างๆทั้งหมดหกมุมด้วยกันนี่จะเป็นห้องเนสเซอรี่นะคะหกมุม อันนี้จะเป็นมุมหนังสือค่ะ ให้ต้อนรับ
เจสุเจสุไปนู่น
วัคซีนครอบครัวนะคะ เดี๋ยวมากินนอนที่นี่เหรอคะ
ใช่ใช่ แม่เข้ามาอ่านได้นะคะ
แล้วก็จะเป็นหนังสือเด็ก
เป็นมุมหนังสือค่ะ ต้องหาเด็กหนังสือเด็กเด็กดีนะ
ถ่ายคนขายด้วย
ถ้าเอาสติ๊กเกอร์มาใส่มันก็จะไม่ค่อยร้อน